ค่ะสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สัปดาห์นี้ในเรื่องการเงินการงานความรักนะคะ ในเรื่องของการเงินได้ไพ่ Temperance นะ ช่วงนี้เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มีการหมุนเงินมากพอสมควร อาจารย์อยากให้รอสักพักนะคะ แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะ ช่วงนี้ก็คือให้รัดเข็มขัดประหยัดแล้วก็มีวินัยในการใช้เงินให้มากหน่อยนะคะ แต่ในเรื่องของการงาน Page of Coins บอกว่าช่วงนี้จะได้รับข่าวดี หรือผลดีๆจากในเรื่องของงานนะ งานที่ทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น มีความก้าวหน้า มีการพัฒนามากขึ้นนะคะ แนะนำว่าให้ขอคำปรึกษาจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ จะได้ผลดีนะ ในเรื่องของความรัก Two of Cups บอกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณยังโสดอยู่ช่วงนี้คุณจะได้พบกับคนที่ถูกใจนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ชอบกันนะคะ หรือว่าอาจจะได้ของฝากถูกใจเป็นของมีค่ามีราคาจากคนที่เขาชื่นชอบเรา หรือว่าชอบพอเราหรือว่าเป็นมิตรของเรานะคะ ช่วงสัปดาห์นี้อาจารย์แนะนำให้เสริมดวงชะตาด้วยการที่อยากแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างวัด สร้างโบสถ์สร้างศาลา หรือว่าสถานที่มีประโยชน์กับส่วนรวมนะคะ คนส่วนรวมหรือคนหมู่มากนะคะ นี่ก็คือดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของการเงินไพ่ The Hangman บอกว่าระวังการสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะ ระวังของมีค่าหรือว่าของที่เรารักเนี่ยสูญหายนะคะ ระวังการถูกขโมยหรือว่าต้องมีการเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายจ่ายเบี้ยปรับอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินอาจจะมีการรอเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณมีการนัดหมายเรื่องเงินกับใคร อาจจะมีเรื่องของการรอหรือว่าการเลื่อนเวลาออกไปนะคะ ในเรื่องของการงาน Ace of Swords บอกว่าช่วงนี้คุณจะต้องมีการแก้ไขปัญหาอุปสรรค มีเรื่องให้คุณจะต้องตัดสินใจหรือว่าลงมือทำด้วยตัวของคุณนะคะ เพียงคนเดียวนะ ถ้าคุณตั้งมั่นและตั้งสติตัดสินใจให้เด็ดขาดทุกอย่างจะผ่านพ้นและก็สำเร็จไปได้นะคะ ในเรื่องของความรัก Nine of Cups บอกว่าช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมนะ มีคนมาชอบพอ ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ระวังเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตดีนะคะ ได้รับความรู้สึก ได้รับความรักจากคนรอบข้างสิ่งรอบตัวนะ สัปดาห์นี้อาจารย์แนะนำให้เสริมดวงชะตาด้วยการไปบริจาคค่าน้ำค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ถวายเทียนไขแล้วก็หลอดไฟนะคะ จะเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ในเรื่องของการเงินสัปดาห์นี้ Knight of Wands นะคะ บอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นในการหาเงินหาทอง หรือว่ามีการเก็บเงิน เก็บทรัพย์สินสร้างสถานะนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องเงินที่คุณอาจจะตามเก็บจากลูกค้าหรือลูกหนี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ให้ระวังเรื่องการได้เงินล่าช้ากว่าที่กำหนดนะ ในเรื่องของการงาน Nine of Swords บอกว่าช่วงนี้คุณจะมีปัญหาแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆนะคะ ไม่ให้คุณเครียดแล้วก็ปวดหัวนะคะ อาจจะมีเรื่องงานที่มีการผิดพลาดเกิดขึ้น หรือว่ามีเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ เกิดขึ้นกับงานนะคะทำให้ผิดหวังได้นะคะ ในเรื่องของความรัก The Devil บอกว่าความรักให้ระวังเรื่องของการถูกหักหลัง หรือการไม่ซื่อตรงต่อคนรักนะคะ คนที่มารักมาชอบอาจจะมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ให้ระวังเป็นมือที่3ของคนอื่นนะคะ ในเรื่องของการเสริมดวงชะตาประจำสัปดาห์นี้ อาจารย์แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์น้ำหรือว่าการรักษาความสะอาดแหล่งน้ำนะคะ จะช่วยหนุนดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สำหรับคนวันพุธกลางวันนะคะ สัปดาห์นี้ในเรื่องของการเงินไพ่การเงิน Five of Coins บอกว่าช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดีนะคะ เป็นช่วงที่มีการติดขัดลำบาก หรือว่ามีการเก็บเงินที่ไม่อยู่นะ ให้ระวังมีเหตุเรื่องของการสูญเสียเงินก้อนใหญ่นะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวให้ระวังเรื่องของการขาดทุนนะคะ ช่วงนี้โชคลาภไม่ค่อยมีนะ ในเรื่องของการงาน Two of Coins นะบอกว่ามีเรื่องของความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะ การลังเลหรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของงาน ที่คุณจะต้องประคับประคองผ่านให้พ้นไปได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีเรื่องของงานยุ่งมากนะคะ แต่ว่าคุณก็เอาอยู่นะ ในเรื่องของความรักดีไพ่ The Emperor นะคะ บอกว่าสำหรับสาวโสดนะจะมีคนที่อายุมากกว่ามากๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติเนี่ยมาชื่นชอบคุณนะ มาสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับหนุ่มๆนะคะ ใครรักใครชอบใครอยู่นะคะ ให้ลุยหน้าเลยนะคะ มีโอกาสลุ้นนะ ส่วนในการเรื่องของการเสริมดวงชะตา อาจารย์แนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการก่อตั้งมูลนิธิ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธินะคะ หรือถ้าคุณมีการรวมกลุ่มกันนะคะทำประโยชน์แก่สังคม เช่นอาจไปบ้านพักคนชรานะคะ ไปบ้านสถานสงเคราะห์เด็กนะคะ ก็เป็นการเสริมดวงชะตาให้กับคนวันพุธกลางวันนะคะ สำหรับเจ้าชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ในเรื่องของเงิน Seven of Coins นะคะ บอกว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้รถใหม่ได้บ้านใหม่นะคะ มีโชคลาภเข้ามานะ เป็นช่วงที่คุณมีการคิดขยับขยายในเรื่องของการเงินการต่อยอดนะคะ ว่าจะนำไปลงทุนอะไรมากขึ้นนะคะ สร้างรายได้มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงาน Wheel of Fortune นะคะ บอกว่าคุณจะมีการขยับขยายมีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีการประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังนะ มีอะไรดีๆบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ขอแค่คุณนะคะอย่าประมาทนะคะ ในเรื่องของความรัก The Empress นะคะ บอกว่าสำหรับสาวๆนะ ช่วงนี้ความรักจะสุขสมหวังสดชื่นนะ คนที่ไม่มีคู่คุณจะได้คู่นะคะ คนมีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งนะ คนที่เป็นหนุ่มๆเนี่ยถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะได้แฟนที่ดีนะคะ เป็นที่น่าอิจฉากับเพื่อนๆเลยนะ ในเรื่องของการเสริมดวงชะตาอาจารย์แนะนำว่าให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับสิ่งของเป็นคู่นะคะ อาจจะเป็นเทียนคู่นะคะ หรือว่ารองเท้าเป็นคู่นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ และอีกเรื่องนึงนะคะ ให้คุณมีความเมตตาต่อคนอื่นนะ ให้คิดดีพูดดีทำดีนะคะ เมตตาต่อคนอื่นนะคะ จะเสริมดวงชะตาของคุณค่ะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน The Empress นะคะ จะมีผู้ใหญ่นะคะให้การช่วยเหลือหรือมีการดูแลเอาใจใส่คุณนะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยจะมีผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นช่วงที่มีความเป็นอยู่สุขสบายนะคะ ไม่ลำบากมีกินมีใช้นะคะ คุณลงทุนอะไรในช่วงนี้คุณจะได้รับผลงอกเงยนะ ในเรื่องของการงาน King of Swords นะคะบอกว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยนะคะ ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหานะคะแต่คุณไม่ต้องย่อท้อนะ ให้ทำสมาธิดีๆ และเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง แล้วจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ในเรื่องของความรัก Nine of Coins บอกว่าช่วงนี้คนโสดอยู่ก็มีความสุขดีนะ แล้วก็พึงพอใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ได้รีบร้อนอะไรหรือว่าต้องการอะไร เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกเหงาบ้างนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีนะ เป็นความสุขนะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงชะตานะคะ ให้คุณนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับการบังสกุลนะคะ หรือมีการบริจาคโลงศพนะคะ จะช่วยเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับเจ้าชะตาวันศุกร์นะคะ ในเรื่องของการเงิน Two of Coins นะคะ ช่วงนี้การเงินติดขัดหน่อยนะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วก็ต้องมีการหมุนเงินเกิดขึ้นนะคะ อาจจะต้องจับเงินนู้นมาใส่เงินนี้เงินนี้ไปโยกไปเงินนู้นนะคะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีโชคลาภนะคะ แล้วก็ไม่ควรให้ใครยืมเงินนะ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้คืนนะคะ ในเรื่องของการงาน Five of Coins นะคะ บอกว่าช่วงนี้ไม่แนะนำให้ร่วมหุ้นหรือลงทุนใดๆกับใครนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีสิทธิ์เจ๊งได้นะ คุณอาจจะมีแต่เสียกับเสียเลยนะคะ ในเรื่องของการงานที่ทำอยู่ช่วงนี้ก็คือยังอาจจะยังไม่ค่อยเข้าตาเจ้านายมากนะ คือยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักไพ่ The Magician นะคะ บอกว่าช่วงนี้ถ้าคุณรักใครชอบใครนะคะ มีโอกาสสมหวังมากนะคะ หากคบกันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ความรักก็ราบรื่นดีนะ แต่ว่าสำหรับคนที่เจ้าชู้ที่เจ้าคารมคมคายหยอดไปทั่วเนี่ย ก็สามารถเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ แต่ระวังนะคะ ชีวิตเราเนี่ยมีขึ้นมีลงนะ อย่าประมาทนะคะ อาจพลาดพลั้งได้นะ อาจารย์แนะนำว่าให้เสริมดวงชะตาสัปดาห์นี้ด้วยการเจริญสตินะคะ นั่งสมาธิรู้จักควบคุมรู้สติแล้วก็อารมณ์นะคะ จะช่วยผ่านทุกอย่างไปได้นะคะ สำหรับเจ้าชะตาวันเสาร์นะคะ ในเรื่องของการเงิน Four of Wands นะคะ ช่วงนี้คุณจะเริ่มเห็นทรัพย์สินมั่นคงเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ การเงินที่คุณมีอยู่นะคะ ค่อนข้างจะอยู่ตัวนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ทุกอย่างยังคงคงที่แล้วก็อย่างที่เคยได้รับปกตินะ ในเรื่องของการงาน Queen of Swords นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบเรื่องต่างๆนี่ค่อนข้างสูง ต้องมีการดูแลแล้วก็มีความจริงจัง มีความตั้งใจสูงนะคะ ทำอะไรก็ตามช่วงนี้ให้ตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะ ในเรื่องของความรักไพ่ Justice นะคะ บอกว่าคนโสดช่วงนี้ค่อนข้างจะเลือกมากหน่อยนะ เลือกแล้วเลือกอีกเป็นคนช่างเลือกนะ ไม่ตกลงปรงใจเสียทีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักก็ไปได้เรื่อยๆ ปกตินะ อาจมีเรื่องให้ต้องแก้ไขบ้างนะคะ มีการแก้ปัญหาบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงชะตาสัปดาห์นี้ แนะนำให้คุณเนี่ยทำกิจกรรมหรือว่าทำบุญอะไรก็ตามที่เป็นการช่วยเหลือมนุษย์ เป็นการช่วยเหลือสรรพสัตว์ต่างๆ หรือมีการแผ่เมตตานะคะ จะเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับดวงชะตาทั้ง 7 วัน วันนี้อาจารย์มีทัวร์บุญดีๆจากอาจารย์เทพพรหมเทวบุตรมาฝากค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 นี้ อาจารย์ขอเชิญทุกท่านไปร่วมกิจกรรมทัวร์บุญณจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม กับ 4 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ 7 พิธี 10 กิจกรรม รับศักราชใหม่และแก้ไขปีชง รองรับดวงชะตาและการกระทำที่เปลี่ยนแปลง กับอาจารย์เทพพรหมเทวบุตรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร 0906677092 0906677092 หรือ Facebook อาจารย์เทพพรหมเทวบุตรได้เลยนะคะ สำหรับอาทิตย์หน้าติดตามรายการ Destination Trip ได้ใหม่ทุกคืนวันศุกร์เช้าวันเสาร์ เวลาเที่ยงคืน 45 ถึงตี 1:40 ทางช่องททบ 5 ดูรายการย้อนหลังกดไลค์กดแชร์ได้ที่ Facebook Destination Trip สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันหยุด ชาร์จแบตให้เต็มที่เพื่อเจอเรื่องดีๆในวันใหม่ๆนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
How can I get this? I'm an independent woman. I've been crying like a child. I just wanted you to know the person that I am, more than any other of your fans. I will love you for 1,000.